รายงานผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดทั้งสัปดาห์ นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้แก่ผู้สูงอายุ และบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง ทุกหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลชมพู ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธที่ หก กันยายน นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อย การติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ เพื่อใช้งานร่วมกับประปา หมู่ที่ แปด บ้านศรีดอนมูล โดยได้รับการเสนอเป็นญัตติผ่านสภา ในการประชุมสภาเทศบาลตำบลชมพู สมัยสามัญ สมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู ได้มอบหมายให้นางสายนาทีพุทธิ เลขานุการนายกเทศมนตรี เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชมพู ซึ่งสัปดาห์นี้มีกิจกรรมสันทนาการจากทีมสร้างสุขเทศบาลตำบลชมพู พร้อมกิจกรรมสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก โดยวิทยากรจากร้านระดาเชือกร่ม ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านท่าต้นกวาว ในการลงพื้นที่ตรวจสอบ และพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย เพื่อป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่หมู่ที่ สาม บ้านสุพรรณ ตำบลชมพู คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลชมพู เข้ารับการตรวจวัดการทำงานของระบบประสาท และภาวะเครียด ด้วยเครื่องไบโอฟีดแบ็ก โดยโรงพยาบาลสวนปรุง กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ณ ห้องประชุมทองกวาว เทศบาลตำบลชมพู นางสาวเยาวลักษณ์จักรคำ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน สำนักปลัดเทศบาล มอบหมายให้นักวิชาการเกษตร ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้เชียงใหม่ อำเภอแม่ออน เพื่อติดตามการเจริญเติบโตของต้นไม้ ที่ได้รับการอนุเคราะห์ พันไม้จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ ที่ได้ปลูกภายในพื้นที่ตำบลชมพู สำหรับการดำเนินงาน การติดตามผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ แปด กันยายน นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลชมพู พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิด โครงการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมเยาวชนในตำบลชมพู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสัมมนา น้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับความร่วมมือจากเด็กนักเรียน ในโรงเรียนพื้นที่ตำบลชมพู โรงเรียนวัดพญาชมพู โรงเรียนวัดท่าต้นกวาว และโรงเรียนวัดแม่สลาบ ในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อย คน ขอเชิญประชาชนร่วมตอบแบบสอบถามความพึงพอใจ ต่อการให้บริการของเทศบาลตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ความคิดเห็นของท่านจะเป็นข้อมูลในการเป็นแนวทางพัฒนาส่งเสริมและปรับปรุงการให้บริการของเทศบาลตำบลชมพูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ เทศบาลตำบลชมพูได้เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรับชมกิจกรรมของเทศบาลตำบลชมพู โดยการพิมพ์ค้นหา เทศบาลตำบลชมพู ในช่อง TikTok ท่านสามารถกดติดตาม กดถูกใจ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลชมพูได้ที่ Facebook ไลน์ YouTube และรับฟังผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไป และอีกหนึ่งช่องทาง ติดต่อได้ที่ห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service ที่เทศบาลตำบลชมพูนะเจ้า